โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ก็เป็นงานประจำปีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ของเราปีที่แล้วก็มาบนกันไว้ก็ยังไม่มาแก้กันเลย ปีนี้ก็รอเจ้าภาพไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นยังไงเอ้ย อ้าวสวัสดีครับ
วางเลย
โอ้โหพูดถึงมาพอดีเลยครับงิ้วพร้อมแสดงนะเนี่ย
งี้พร้อมแสดงแล้ว
ใช่แล้ว
โอ้มาเลยมาเลย
มาเลยใช่เจ้าภาพไหมเนี่ย
ถั่วต้ม
ผมผมถามว่าใช่เจ้าภาพหรือเปล่า
ถั่วต้ม
ใครจะกินละถั่วต้ม
โอ้ย ถั่วต้มไม่ถั่วต้ม
อะไรถั่วต้มถูกต้อง
อ่า
วันนี้งิ้วเราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
งิ้ววันนี้เราขอเสนอในท้องเรื่องก็มีไร้เทียมทาน้
โอ
หากแรกมาพบกับนางเอกในท้องเรื่องก่อนเลย ฮ่อ ฮ่อ ฮ่อ
งิ้วหรือยิมนักสติกเนี่ยทำไมไม่โชว์ที่ขาเลยแล้ว
เอาแล้วก็ไม่บอก
โอ้ สุดยอดเลยนี่ฝึกมานานหรือยังอ่ะ
เริ่มจะนางแล้ว
โอ้ แล้วเคยโชว์ที่ไหนไหม
ยัง
ยังไม่เคยโชว์
ยังไม่เอาอะกึ่งไปเอกอะ
เอาโถ่เอ้ย
ช่วยใช่
โอ้ย
เอาแปะก็สุ่มสี่สุ่มห้าให้โชว์ไปได้
ใช่จ้าขอบคุณมากอ่ะขอบคุณมากอ่ะขอบคุณมากอ่ะเออว่าแต่ลือเป็นใครวะ
อ่าไม่เป็นไร หัวเป็นของโล
อ๋อเป็นคองเลออ่าอ่ะไล่โลเมกิคงอ่ะ
อืม หัวบอกว่าหัวเป็นของโลแต่ไม่ใช่ของโลอะยังไงวะ
อ่ะ อ่ะ
มา
สรุป
ร้องเลยดีกว่า
อ่ะลองเลยนะ
ถั่วต้ม
ไม่มีฮาวฮาฮาวใส่หัวไม่มีเนฮาเนใส่ตัว ไม่มีพัวฮาพัวใส่อี อี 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 อี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เรื่องร้องอะไรของอูเรือฮะ
อะ
ไม่มีเฮาห้าเฮาสายหัวไม่มีนี่หานี่สายตัวไม่มีพัวห้าพัวสายอีอีอีมันคืออะไรวะ
อ้าวอ้วนร้องเพลงไปเลยสีซอไปด้วยไง
โอ้ยทำมังลำบากขนาดนั้นร้องเลยเจรจาเลย
อ่าไอ้
ไอก็ไม่ต้องเร่ง
ว้า ว่าไม่เลยไอ้
อ้าว
นี่เป็นคำมูทังของเงี้ยว
อ๋อเชิญตามเลยเอาทำอะไรก็ทำเลยเอา
อ่าไอ้ อ้วเอง เมเธออยู่แล้วอ่ะ เฉเฉียวหัว
ฮะ เดี๋ยว ตะกี้หรือชื่ออะไรนะ
แซ่เชอ้วเนี่ยแซ่เช
แล้วชื่อ
เฉียวหัว
รวมกัน
เชเฉียวหัว
ทีหลังบอกแต่แซ่ชื่อไม่ต้อง
อีไม่ไล่นี่อ้วเป็นลูกครึ่ง
ครึ่งไทยจริง
พอดงลกไฟทับขากเหลือครึ่งตัว
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้นเอาจะทำแล้วก็ทำเลยเอา
อ้วเนี่ยนะมีลายแทงสมบัติอยู่ตรงนี้เนี่ยนะไอ้จงมันกำลังตามหาลายแทงอ้วจะต้องเอาลายแทงไปส่องให้ไล่แต่ว่า อ้วจะเอาไปส่องที่ไหนเลยว่าเทเทมังปอกไผ่อ่ะ เฮ้ย อาเฮีย
ฮะ
ไอ้ต้องเลิกขโมยเงินอามาเรือเรือไปส่องที่ไหนวะ
ว่าขโมยมาว่าก็ใช้เลย
ไอ้ชาเรือต้องมีเทส่องมังเซ
โอ้ยมาที่ส่งที่ซ่องอะไรจะทำอะไรก็ไปไหนก็ไปเลย
ไม่เลยเรื่องจริงๆเลยงั้นอัวไปหาที่ส่องกองนะ
อ้าวตามซาบู
สบายเว้ยเรือต่ออัวต้องมาแก้ให้เลยไงเว้ย อาไอ
อ่ะเอาเฮ้ย
อ่า เนี่ยถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาจะเล่นกันแล้วครับเนี่ย จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
แล้วฉากงิ้วต่อไปอ่ะ
ฉากงิ้วอะไรไปนั่งตรงนู้นก่อนอะไรครับ
อ้าว
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวให้เนี่ยตอนนี้เขามีลิเกมาแก้บนเดี๋ยวงิ้วหยุดเล่นก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวให้ลิเกเล่นก่อน
แล้วแล้วลิเกมาจากไหนอ่ะ
ว่าจ้างมาไงจะเอามาแก้บนนี่ไง
เออนี่เขาก็บนไว้เหมือนกัน
เอา แล้ววัวก็มองงิ้วมาต้องให้งิ้วเล่นต่อสิ
ไม่ได้อย่าพูดไม่ได้
เอา วัวต้องเล่นกอง
เออเดี๋ยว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 ไม่ต้องทะเลาะกันครับเอางี้แล้วกันไหนๆอ่ะงิ้วเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้ลิเกเขาเล่นบ้างเดี๋ยวพอลิเกเขาเล่นจบปุ๊บงิ้วก็เล่นต่อเลย
ไม่ได้
ได้ไหมครับ
ไล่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 
ได้นะครับ
อ่ะ
พร้อมไหมครับ
ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่วันนี้ลิเกของเราเสนอท้องเรื่อง จักรพรรดิใจสิง
อาจารย์เต่งจ้าอาจารย์เต่งจ้าอาจารย์เต่งจ้าเต่งจ้าเต่งจ้า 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 เอาสนุกแล้วโว้ยลิเกลำดาบอาตีลำขวาน
ตี
นะ
หรือมาดูอะไรวะ
ว่ามาลงงิ้ว
รู้ไหมว่าเล่นเป็นตัวอะไร
ตัวอะไร
ว่าเล่นเป็นตัวโกง มีปัญหาไอ้ตี
ไม่มีครับ
มาดูงิ้วอย่ายุ่งลิเก
ครับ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 
จะกลับไปไหน
ไม่ได้บอกว่ากลับครับบอกว่าครับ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 
มาดูอะไรวะ
มาเบิ่งลิเก
ฮะ คุณดีมาดูลิเกเหรอครับคุณพี่
โอ้ยเอ๊ะทำไมหวานได้ล่ะลูก
ก็คุณพี่ให้เกียรติผมมาดูลิเกครับคุณพี่ขึ้นมานั่งก่อนครับคุณพี่
โอ้
โอ้ไม่เหมือนไอ้แปะหรอกครับคุณพี่
เออยังไงอ่ะ
มันมาดูงิ้ว
เหรอ
จริงไหมแปะ ขอโทษที่พี่ตกใจ
เอ๊ะ
จะร้องก่อนแล้วนะครับ
อ่าไม่เป็นไร จัดการเลย
กษัตริย์สิงใจกล้าใครมาขวางหน้าข้าหมดข้าแม้กระทั่งว่าหมดใครขวางข้าหมดคุณเอ๋ยถ้าเจอใครยังจังหน้าแล้วจะบอกว่า รู้เลยอ่ะ
อ่า อย่าไปไหนกลับมาก่อน แล้วขาเป็นไรอ่ะ
ขามันล็อกครับคุณพี่
โอ้ยเบาๆ
ดูเฉยๆนะคุณพี่
อืม
ข้าพเจ้าเองกษัตริย์ใจสิง
เป็นไรลูกเป็นอะไร
เสียงแห้งครับคุณพี่
เสียงแห้ง
เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ได้หลับได้นอนเลย
เล่นลิเก
หักข้าวโพดช่วยแม่
โอ้ย ลิเกเกษตรกรน่าสงสาร
ครับคุณพี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะทำหัวเราะลิปซิงค์และคุณพี่เนี่ยหัวเราะให้เป็นเสียงออกมาได้ไหมครับ
โอ้ยให้ช่วยเหรอ
ช่วยกันหน่อยครับคุณพี่
โอ้ยไม่ใช่ผาลูก
ได้ด้วย ข้าพเจ้าเองกษัตริย์ใจสิง ไม่ได้หัวเราะอย่างนี้คุณพี่
ยังไงเหรอลูก
หัวเราะให้มันแบบมีอำนาจหน่อยครับคุณพี่มีอำนาจอ่ะ
ว้า
อ่าอย่างนั้นเลยทำได้ไหมครับ
ไม่ใช่ปัญหาลูก
ข้าพเจ้าเองกษัตริย์ใจสิง บนข้ามาแล้วสิบทิศ ถ้าเจอศัตรูข้าจะฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน คุณพี่ครับอันนี้ผมหาวครับ
โอ้ยมาหาวอะไรตอนนี้เหรอลูก
ดูสิครับคุณพี่ถ้าเกิดผมตัวกระเพื่อมอย่างนี้
อ๋ออันนี้หัวเราะ
หัวเราะครับถ้าผม
อันนี้หาว
หาวครับทำได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่ปัญหาลูก
วันนี้ข้าพเจ้า จะไปแย่งชิงลายแทงสมบัติจากนางหมวยเพราะนางหมวยมีลายแทงสมบัติลาแล้วครับคุณพี่
เอ้ยไปเถอะลูกเดินทางปลอดภัย
ลาครับอาแปะ โชคดี ไปได้ปะ ก็อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเปลี่ยนเป็นชัดจะดีกว่าไหมฉันว่าดีกว่าเธอมาจี้จ้าเธอก็ต้องไปเอ้า
อย่ามาจี้ใจมันมาไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเปลี่ยนเป็น
มาดูงิ้วมาร้องอะไรเพลงลิเกมานั่ง
โอ้สนุกอ่ะ
ไปละไป โอ้ย
ขอโทษครับคุณพี่
โอ้ยหวานๆแต่ทางนี้อ่ะ
ไปแล้วนะ
ไปเถอะลูก
เฮ้ย ลือเป็นใครวะมาขวางทางวะ
ข้าพเจ้าเองกษัตริย์ใจสิง อยากจะบอกแกว่าส่งลายแทงมา
อัวไม่มีอะไรแทง
ฉันจะเอาลายแทง
อัวไม่มีอะไรแทง
ก็บอกแล้วไงถึงลายก็จะแทง
ไอ้ สิเอาไล่แทง
สิเอาลายแทง
ไอ้ อีอย่าไปหวานกับมันสิลูกโหดกับมันหน่อย
ได้เลย นางหมวย แกไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้
แม่ไม่ให้แกต้องตายแกต้องตายในวันนี้โอ้มีดพาออกฟักเกี่ยงนี้ มาต้มกินมา
โอ้ยสู้มังอะหมวยสู้มังเลยสู้มังสู้มังสู้มังเลยสู้มังเลย
ไอ้ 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 ไอ้หน้าอยู่นี่ลูก
คุณพี่ครับ
เออ
ผมสู้มันไม่ได้แน่เลยครับคุณพี่
สู้ไม่ได้
ทำยังไงดี
เฮ้ยใช้ของพิเศษสิลูก
มีของพิเศษใช่ไหมครับ
ของพิเศษ
เอาจรวดกงจักรมา
อ่า เฮ้ย
ละครังทองคำมังเล่
ได้
จัดมา
อย่ายอมแพ้เขา
ได้เลยครับ
มา
จัดมา
ไอ้
เฮ้ยสู้มันสู้มัน
เฮ้ยไอ้พ่อจับได้แล้วจับได้แล้วลูกไอ้
มา ได้
ไอ้ ไอ้เดี๋ยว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 เอาปูดองไปมะละกอใส่ด้วย
โอ้ยบ้าไปขนมปัง
ไอ้ไอ้
โอ้โหเล่นกันพังหมดแล้วไม่ได้แล้วงิ้วกับลิเกเล่นต่อไปไม่ได้แล้วครับผมว่าขอจบลิเกกับงิ้วเพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณครับเฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย เฮ้ยไม่เอาแล้ว เฮ้ย
แกะแกะแกะจะไปทางไหนขอท่านพี่ชายเข้ามาแวะเอ้าแกะเลยแกะเท่งแกะจ้าจ้าแกะเลยแกะเท่งแกะ
ได้ท่าได้ที่กูจะหนีมึงแหละ
เอ้าเอ้าแกะเลยแกะเท่งแกะ
โรงระบำจำอวด